ห้ามทำสิ่งนี้กับญาติที่ใกล้จะเสียชีวิต เพราะช่วงเวลาสุดท้ายสำคัญกว่าทั้งชีวิตที่ผ่านมา เพราะมันคือช่วงเวลาที่กำลังจะเปลี่ยนภพภูมิและจิตสุดท้ายจะเป็นตัวนำพาไปว่าเขาจะไปเกิดที่ไหนหนึ่งเลยคือชาวพุทธเราต้องจำไว้ว่าเราคิดถึงสิ่งใด จิตเราอะไปตั้งอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วถ้าร่างกายเราตายนะขณะนั้นอัตภาพเราก็ไปตามนั้นเลยโอเคป่ะถ้าเรารู้แบบนี้ปุ๊บสิ่งที่ไม่ต้องทำเลยก็คือการไปร้องไห้ลำลาว่าแม่ไม่ต้องห่วงหนูห่วงหลานห่วงนู่นห่วงนี่นะธรรมชาติของคนเรายิ่งบอกว่าไม่ห่วงเป็นไงยิ่งห่วงใช่ป่ะถ้าจิตของแม่กำลังเศร้าหมองเสียใจแบบว่าเออเป็นห่วงลูกจังลูกจะอยู่ยังไงนู่นนี่นั่นถ้าร่างกายมันตายพรึบนะขนาดนั้นนะอัตภาพแม่ก็ไปทุกขติทันทีเลยนะคือถึงแม้ว่าแม่เป็นคนที่ทำบุญทำทานมาตลอดชีวิตแต่ถ้าจิตสุดท้ายของแม่กำลังเศร้าหมองเสียใจก็ไปในทุกขติเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าทำบุญมาตลอดชีวิตก็ค่อยว่ากันไปรับผลกรรมตรงนี้ก่อนโอเคไหมพอเรารู้แบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรเราน้องหมวยนั่นก็คือการที่ เอาพระมาสวดหรือเปล่าการที่เอาพระมาสวดต้องดูว่าสวดพุทธวจนะไหมถ้าไม่สวดพุทธวจนะก็ไม่จำเป็นเพราะสิ่งที่พระเจ้ารับประกันคือแค่พุทธวจนะเท่านั้นถ้าคุณเป็นคนที่ทำชั่วมาตลอดชีวิตหรือเป็นคนธรรมดาที่ไม่ทำบุญทำทานเลยเลยแต่จิตสุดท้ายคนได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าท่านยังรับประกันว่าคุณจะสามารถละสังโยชน์เบื้องต่ำได้แล้วก็ไปเกิดในชั้นเทวดา นี่คืออานิสงส์ของการฟังพุทธวจนะก่อนที่จะสิ้นชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเรารักญาติเราจริงให้เราทำแบบนี้สามารถเปิดในแอปแดงได้เลยสองบทนี้